คือไผ่ตรงนี่ครับนี่ นี่เอานอไปกินหลายบัดนี้เขาสับออกหลายเขาตัดออกหลายมันบ่ทันได้เกิดนอครับ ปกติมันต้องเกิดบ่เศร้าเลยครับบอกเขาสิมา อันนี้อันนี้บงหวานมันสิมีหัวหวานอีกออกสีม่วงๆน้ำครับเงาครับอันนี้หวานกันครับ ครับ นี่คือครับ มันสิมันสิจืดกับหวานครับ มันมันบ่เฟียนบ่หยังเลยบ่ขมบ่เฟียนครับกินหวานเลยครับ มามันขึ้นอยู่ มามันขึ้นอยู่บ่ทันไงครับ เขาก็สิเอาฝุ่นมาใส่เขาเอาเฟี้ยงมาขบขบให้มันชุ่มครับมันก็จังสี มันสิเป็นนอทำนี่แล้วก็นอไงก็มีก็มีครับนอนี่ทอนี่โป้ก็มีเด้เงาเงาคานี่นะครับเงาอยู่คานี่ครับ มันสินอแบบนี้ครับ นั่นครับ แล้วเขาสิมาถางออกดีๆครับแล้วนี่เขาบอกเลยว่าดูแลบ่ดูแลเลยครับ อ่า ครับ นอมันขึ้นอยู่ มามันขึ้นอยู่บ่ทันไงครับ เขาก็สิเอาฝุ่นมาใส่เขาเอาเฟี้ยงมาขบขบให้มันชุ่มครับมันก็จังสี นั่นครับ แล้วเขาสิมาถางออกดีๆครับแล้วนี่เขาบอกเลยว่าดูแลบ่ดูแลเลยครับ อ่า ครับ ไอ้เขาสิเริ่มเข้ามามันมันฝนตกมาหันฝนเงื่อมไหล เขาไปว่าอะไร อันนี้อันนี้บงหวานมันสิมีหัวหวานอีกออกสีม่วงๆน้ำครับเงาครับอันนี้หวานกันครับ ครับ นี่คือมันเป็นอย่างไรนะครับเออกะ รายงานความเคลื่อนไหวให้พี่น้องฟังนะครับ อ่าทั้งหน้าเขานี่เป็นไผ่สร้างมนต์นะครับนี่เขาปลูกสายพันธุ์เขาไว้สาม แต่ว่าความหวานเนี่ยสูน้อไม่ ตัวนี้ว่าได้ครับหวานหวานหอมครับ ไผ่บงครับ บงหวาน อันนี้อันนี้บงหวานมันจะมีหัวหวานอีกออกสีม่วงๆน้ำครับเงาครับอันนี้หวานกันครับ ครับ นี่คือ นั่นครับ แล้วเขาที่มาถางออกดีๆครับแล้วนี่เขาบอกเลยว่าดูแลบ่ดูแลเลยครับ อ่า ครับ ไอ้เขาที่เริ่มเข้ามามันมันฝนตกมาหันฝนเงื่อมไหล เขาไปว่าอะไรที่ก่อยครับ สร้างมนต์ครับ นี่คือสร้างมนต์ สร้างมนต์เขาสิเอาไปเฮ็ดบันไดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆครับทำไปให้บันไดเป็นขันเป็นขันเป็นขันไหมครับบันไดสำหรับ อยู่พี่น้องพี่น้อง มันเป็น อยู่ในพวกก็มีคนข้างในหมดครับมันอยู่ข้างในนั่นแล้วครับ ผลบ่สุกแล้วผลงาดผลแล้วนะพี่น้องครับ นะครับเอาทำนี้นะครับเนาะครับพี่น้องเนาะครับพบว่ากันมือใหม่โอ้ย อันนี้อันนี้บงหวานมันจะมีหัวหวานอีกออกสีม่วงๆน้ำครับเงาครับอันนี้หวานกันครับ ครับ นี่คือ อันนี้คือไปตรงหวานครับไปตรงหวานตรงหวานอันนั้นบงหวานมันใกล้กันมันใกล้กันมันที่บอกไปถือกัน อันนั้นบงอันนี้ตรงครับ บงหวานตรงหวานหวกหวานนะครับพี่น้องอันนี้บงหวานพี่น้องอ่าต้นน้อยๆพุ่มน้อยๆขึ้นนอโจดอ่านี่ครับ มันเป็นคล้ายๆนอโจดนอพริกนะครับนะครับเอาทำนี่นะครับเนาะครับพี่น้องเนาะครับ พบว่ากันมือไหมโอ้ย มันคือคือบงหวานพี่น้องไอ้พันเขาเคยให้โซ่ให้ ส่งแรงงานไปให้พี่น้องเบิ้ง ประจำนะครับช่วงนี้มันบ่มีเวลามาดูแลตรงนี้ก็เลย ไปเฮ็ดแล้วเน่าส่วนอื่นนะครับ ไป ปกติ นอมันขึ้นอยู่พี่น้องเพี่ยโอ้ยเพี่ย นะครับมันล้มครับเขาปลูกไผ่ตรงไว้แล้วครับปลูกเป็นงานเลยครับ ปลูกเป็นแปลงเลยครับเข้าไปบ่ได้ ถ้าไปเสียหญ้าบักทั่วก็บ่ได้ครับพี่น้องบงหวานตรงหวานหวกหวานนะครับพี่น้องอันนี้บงหวานพี่น้องอ่าต้นน้อยๆพุ่มน้อยๆขึ้นนอโจดอ่านี่ครับ มันเป็นคล้ายๆนอโจดนอพริกนะครับ คือไผ่ตรงนี่ครับนี่ นี่เอานอไปกินหลายบัดนี้เขาสับออกหลายเขาตัดออกหลายมันบ่ทันได้เกิดนอครับ ปกติมันต้องเกิดบ่เศร้าเลยครับบอกเขาสิมาอ่าแม่เขาสู้กับโอ้ <laughs> ครับผม พูดเลยพุ่นครับ นี่ นี่คือ คือมันแล้วครับ ผลบ่สุกแล้วผลงาดฝนแล้วนะพี่น้องครับ ที่ก่อยครับ สร้างมนครับ นี่คือสร้างมน สร้างมนเฮาสิเอาไปเฮ็ดบันไดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆครับทำไปให้บันไดให้เป็นขันเป็นขันเป็นขันไหมครับบันไดสำหรับครับผม คือไผ่ตรงนี่ครับนี่ นี่เอานอไปกินหลายบัดนี้เฮาสับออกหลายเฮาตัดออกหลายมันบ่ทันได้เกิดนอครับ ปกติมันต้องเกิดบ่เศร้าเลยครับบอกเฮาสิมา อ่าเป็นเขาเอิ้นภาษากินก็มีครับ แต่เขาเอิ้นภาษาไทยเฮาครับ ครับ ครับผม ทั้งแหนงทั้งตามันก็กินได้หวานหวานหวานเบิดครับ ครับ นี่คือ ไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงบงหวานตรงหวานหวกหวานนะครับพี่น้องอันนี้บงหวานพี่น้องอ่าต้นน้อยๆพุ่มน้อยๆขึ้นนอโจดอ่านี่ครับ มันเป็นคล้ายๆนอโจดนอพริกนะครับเขาขึ้นเขาเห็ดขายก็ได้ครับมันสิล่ำงามกันนะปลูกหมูดีๆมันสิล่ำยาวกว่านี้ เขาสิไปปลูกหมู่อื่นปลูกที่บุญครับปลูกที่บุญให้มันล่ำสวยๆนะครับ มันอ่านอบ่ใหญ่ครับช่วงนี้นอบ่ใหญ่ครับ โอ้ยหัดกินอยู่ซุมือครับ แต่ว่าความหวานเนี่ยสู้นอไม่ ตัวนี้บ่ได้ครับหวานหวานหอมครับ ไผ่บงครับ บงหวาน แต่ว่าความหวานเนี่ยสู้หน่อไม้ ตัวนี้บ่ได้ครับหวานหวานหอมครับ ไผ่บงครับ บงหวานเกิดบ่หลายครับอ่าต้นปีนี่ ฟางสองเดือนครึ่งหลังนี่โอ้ยกินบ่ทันครับแล้วนี่มันก็เกิดห่างๆมันก็บ่หลายคือเก่าครับมันมัน อ่าเป็นอ่าเขาเอิ้นภาษากินก็มีครับ แต่เขาเอิ้นภาษาไทยเฮาครับ ครับ อ่าอ่าแม่เฮาสู้กับโอ้ <laughs> ครับผม พูดเลยพุ่นครับ นี่ นี่คือ คือ นั่นครับ แล้วเฮาสิมาถางออกดีๆครับแล้วนี่เฮาบ่ได้บ่ดูแลบ่ดูแลเลยครับ อ่า ครับ มามันขึ้นอยู่ มามันขึ้นอยู่บ่ทันไงครับ เฮาก็สิเอาฝุ่นมาใส่เฮาเอาเฟียงมาขบกบให้มันซุ่มครับมันก็จังสิบงหวานตรงหวานหวกหวานนะครับพี่น้องอันนี้บงหวานพี่น้องอ่าต้นน้อยๆพุ่มน้อยๆคือนอโจดอ่านี่ครับ มันเป็นคล้ายๆนอโจดนอพริกนะครับ กินดูพี่น้องพี่น้อง มันเป็น อยู่ในพวกก็มีคนข้างในบนครับมันอยู่ข้างในมามันขึ้นอยู่ มามันขึ้นอยู่บ่ทันไงครับ เขาก็สิเอาฝุ่นมาใส่เขาเอาเฟี้ยงมาขบกบให้มันซุ่มครับมันก็จังสี บ่มีเพี้ยนเลยครับหวาน ถ้ากินแหนงมันนี่ครับ น้องมันยังหวานครับ ไอ้พันเขาเคยให้โซ่ให้ ส่งแรงงานไปให้พี่น้องเบิ่ง ประจำนะครับช่วงนี้มันบ่มีเวลามาดูแลช่วงนี้ก็เลย ไปเฮ็ดแล้วเนาส่วนอื่นนะครับ ไป แรงนี้เขามาอยู่ระหว่างไผ่บงหวานนะครับไผ่บงหวานเขาสิมีไผ่หวกหวานบงหวานแล้วก็ เกิดบ่หลายครับอ่าต้นปีนี่ ฟางสองเดือนครึ่งหลังนี่โอ้ยกินบ่ทันครับแล้วนี่มันก็เกิดห่างๆมันก็บ่หลายคือเก่าครับมันมัน แต่ว่าความหวานเนี่ยสู้หน่อไม้ ตัวนี้บ่ได้ครับหวานหวานหอมครับ ไผ่บงครับ บงหวาน บ่มีเพี้ยนเลยครับหวาน ถ้ากินแหนงมันนี่ครับ น้องมันยังหวานครับ ครับ มันสิมันสิจืดครับหวานครับ มันมันบ่เพี้ยนบ่หยังเลยบ่ขมบ่เพี้ยนครับกินหวานเลยครับถางไหมฮะ มาถางไหมเรื่อยๆนะครับ นี่คือครับ คือบงหวานครับ อันนี้ไผ่บงครับ เกิดบ่หลายครับอ่าต้นปีนี่ ฟางสองเดือนครึ่งหลังนี่โอ้ยกินบ่ทันครับแล้วนี่มันก็เกิดห่างๆมันก็บ่หลายคือเก่าครับมันมัน อันนี้อันนี้บงหวานมันสิมีหัวหวานอีกออกสีม่วงๆน้ำครับเงาครับอันนั้นหวานกันครับ ครับ นี่คือ บ่มีเพี้ยนเลยครับหวาน ใครกินแหนงมันนี่ครับ น้องมันยังหวานครับ ไอ้พันเขาเคยให้โซ่ให้ ส่งแรงงานไปให้พี่น้องเบิ้งประจำนะครับช่วงนี้มันบ่มีเวลามาดูแลช่วงนี้ก็เลย ไปเฮ็ดแล้วเน่าส่วนอื่นนะครับ ไป บ่มีเพียนนะครับหวาน ใครกินแหนงมันนี่ครับ น้องมันยังหวานครับ อ่าอ่าแม่เฮาสู้กับโอ้ <laughs> ครับผม พูดเลยพุ่นครับ นี่ นี่คือ คือเบิ่งหวาน เขาก็คิดว่าจะขยายพันธุ์อีกอยู่ครับขยายพันธุ์เป็นแต่เป็นแนวก็ดีๆว่างล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นแปลงดีๆครับ อืมเออเขาให้สาระของลูกกับพี่น้องนะครับเขา